สวัสดีครับครับวันนี้ได้มาที่โรงเรียนบ้านชีทวนนะครับ อยู่กับอาจารย์
ครูอดิศักดิ์ครับ
คุณครูอดิศักดิ์เนาะ
ครับ
นะครับ เอ่อพอดีว่าวันนี้เห็นโรงเรียนเขามีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยว่าอยากให้คุณครูอดิศักดิ์เนี่ยลองพาชมนิดนึงว่ากิจกรรมของโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับ ที่ว่าเกี่ยวกับโครงการ เอ่อ โครงการอาหารกลางวันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ่า มีเห็ด
มีเห็ด
นะครับ มีปลา
ปลา
มีเป็ดเป็ดไข่
เป็ด เป็ดไข่
ครับ แล้วก็มีผักไฮโดรโปนิก
ผักไฮโดด้วยโอ้วันนี้พาชมได้ไหมครับอาจารย์ครับ
อ่า ได้
อ่า เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ เริ่มต้นที่
เห็ด
เอาเห็ดก่อนเนาะ อ่า เชิญเลยครับอาจารย์ครับ อะไรครับ
ไปฟังนี้เลยคอกเห็ดนะครับ
อ้าว อันนี้เป็นเห็ดอะไรครับอาจารย์ครับ
เป็นเห็ดนางฟ้าครับ
เห็ดนางฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาชมเห็ดนางฟ้าของโรงเรียนนักเรียนทำเนาะ
อ่า ใช่
นักเรียนกับคุณครูเนาะ
ครับ
โอ้
อันนี้ก้อนนี้ต้องซื้อมานะครับ
โอ้
อ่าเป็นเห็ดแบบนี้เข้ามาข้างในเลย
ครับเราเข้าไปดูได้อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับได้
มามาครับ กล้องตามมาเลย
อันนี้มีหนึ่งพันก้อนครับลงมา
หนึ่งพันก้อน
ใช่ครับ ต้องเก็บต้องเก็บดอกตอนเช้าตอนเย็น
อ๋อนี่นี่มาดูดอก
ครับ
มาดูดอก นี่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 ดอกดอก นี่เห็ดนางฟ้า นี่
ขนาดนี้คือเก็บได้แล้วครับ
อันนี้เก็บได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะอ๋อ
ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พอดีครับ แบบนี้ได้แล้วครับ
นี่ ครับ อันนี้ได้แล้ว
ถ้าถ้าแบบนี้ต้องรอตอนเย็น
รอตอนเย็น
ใช่ครับ
อ๋อ แค่นี้นี่พอเย็นมาปั๊บ ได้แบบนี้เลยโอ้โห
ได้แบบนี้เลยครับ
เร็วเนาะ
อันนี้ตอนเช้าน่าจะดอกดอกเล็กๆยังไม่เท่ายังไม่ได้เก็บ
ครับครับ ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ผลผลิตประมาณเท่าไหร่เวลา สมมติเขาออกมาเต็มที่ ผลผลิตสักกี่กิโล
ถ้าเขาออกมาเต็มที่อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโล
เก้าถึงสิบกิโลเนาะกิโลละ
ใช่ครับถ้า กิโลละเจ็ดสิบบาท
กิโลละเจ็ดสิบบาท โอ้ครับ
ใช่
โอ้บริหารจัดการยังไงครับ หมุนมายังไงทีนี้
ก็ก็จะมีครูที่รับผิดชอบแล้วก็มีนักเรียนที่รับผิดชอบกับคุณครูท่านนั้น
อ๋อ ฝ่ายขาย ฝ่ายขายอีกเนาะ <laughs> โอ้นะครับ
ใช่ครับ อ่า
นี่คือเห็ดนางฟ้า
ใช่ครับ
นะครับเห็ดนางฟ้าเป็นโครงการนักเรียนก็มีส่วนร่วมมาทำอะไรบ้างครับอาจารย์ตรงนี้
นักเรียนมีส่วนร่วมมาเก็บตอนเช้ารดน้ำตอนเช้าใช่ครับ
เก็บตอนเช้ารดน้ำตอนเช้า
แล้วก็เก็บตอนเย็นรดน้ำตอนเย็น
ครับอืมประมาณอย่างนี้
แล้วก็คุณครูที่รับผิดชอบเขาก็จะดูแลนักเรียนในส่วนนี้
ครับครับดูแลไม่ยากเนาะอาจารย์เนาะแบบนี้
อันนี้ดูแลไม่ยากขอแค่อ่าสภาพสภาพข้างในมันร้อนครับ
ปรับ อุณหภูมิ อืมอุณหภูมิควรจะสักเท่าไหร่ครับอาจารย์
อืมตัวนี้ต้องต้องร้อนอบอ้าวนิดนึงใช่ครับห้ามให้โดนลม
อบอ้าวนิดนึงเนาะแล้ว
ถ้าโดนลมเขาจะแห้ง
แล้วมีตัววัดไหมฮะที่นี่
อันนี้ไม่มีตัววัดอุณหภูมิครับ
ไม่มีเนาะ อ๋อ
อยู่ที่ว่าเรารดน้ำชื้นแค่ไหน
ครับครับใช้ความชำนาญ
ใช่
เอา <laughs>
แล้วก็ต้องถามอ่าผู้ที่มีประสบการณ์
ครับผมอืมอืม
เขาก็จะให้ความรู้มาในในด้านนี้
ครับครับอันนี้เริ่มต้นทำนานยังครับอาจารย์
อ่าเพิ่งเพิ่งทำเพิ่งทำปีนี้เป็นปีแรกเป็นโครงการพระราชดำริ
ปีแรกเนาะ อ๋อครับครับ
อ่าของ ร่วมกับอ่าวัดป่าวังอ้อ
อ๋อครับครับท่านเจ้าคุณพระพิพักษ์วชิโรภาส
ครับ
อ๋อครับโครงการนี่น่าสนใจมากนะครับเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบเลยเนาะวันนี้ก็เลยถือว่าเอ๊ะมาดูกันหน่อยเนาะแล้วต่อไปมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ่าต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านนอก
อ่า ครับอ่าและตรงนี้ก็คือ
อ่า
ผักไฮโดร
ผักไฮโดรโปนิก
ผักไฮโดรโปนิกครับมาเลยครับ
เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูกัน อ๋อ อันนี้เป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับ
โอ้
ไม่ได้ใช้ดินปลูกครับแต่ใช้น้ำครับแล้วก็ในน้ำก็จะผสมด้วย
ใช้น้ำ
อาหารของเขา
ครับอ๋อ
นะครับ อ่าด้านบนนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับ
วัสดุเรา เราคิดเองเหรออาจารย์
วัสดุเรา อ่าตัวนี้เรา
ปกติผมเห็นเนาะเขาก็จะเป็นแท่ง
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อเป็นท่อ
มีท่อใช่ไหมแต่นี้ผมสะดุดใจเนาะเห็นเป็นกล่องโฟมเนี่ย
ครับ อ่าเป็นกล่องโฟมมีน้ำข้างในครับมีน้ำข้างใน
เออขอชมหน่อย อ๋อ
นี่ครับน้ำที่เด็กๆเขาผสมหัวอาหารลงไปครับตามสูตรใช่ครับ
นี่เนี่ยจากพวกจากกลุ่มนี้ อื ม
อ่าก็จะได้
นี่นี่ อันนี้อันนี้กี่วันแล้วครับ
อันนี้น่าจะประมาณสิบห้าสิบหกวันที่ขึ้นเต็มแล้วใช่ครับ
สิบห้าถึงสิบหกวันละ อ๋อ
อันนี้เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นทดลองครับ
รุ่นทดลองเนาะเออครับ
ครับ
โอ้ดี
เป็นที่ลงแล้วครับ
เป็นเป็นผักอะไรครับ
อืม อ่าตัวนี้เหมือนเหมือนผักสลัดนะครับ
ผักสลัด
อ่าแล้วก็ผักอะไรนะผมเรียกชื่อมัน
ไอ้ อะไร
ไม่ถูกอ่าถูกต้องครับ
red oak ไหม
red oak red oak ถูกต้องครับ
red oak red oak red oak red oak
อ่าตรงนั้นรอรอไปลงอีกครับ
ตอนนั้นรอลง
อ่าคุณครูชินวัตรคุณครูชินวัตรยังไม่มีเวลาตอนนี้ยังยังใช่ครับ
คุณครูชินวัตรครูแมนใช่ไหม ครูแมน <laughs> อ๋อ
ถ้าถ้า
เราเราไม่ต้องมีโรงเรือนเนาะ
ถ้าโรงเรือนก็จะประมาณนี้ประมาณนี้แหละครับใช่ครับให้แดดเข้าถึง
เอาแค่นี้ก็พอ แต่เข้าถึง
แต่ว่าตอนนี้มันใบไม้มันผลักเรา
อืม นี่ถือว่าเราใช้วัสดุที่หาง่ายๆไม่ต้องลงทุนเยอะนี่กล่องโฟมก็
ใช่ อันนี้เป็นของโฟม
ราคาไม่แพง ตัวเก็บน้ำก็ผ้าพลาสติก
ก็เป็นถุงขยะประมาณนี้ครับอ่าถุงดำ
ถุงดำส่วนตัวนี้ก็จะได้ซื้ออยู่ ตัวนี้ก็มีขายเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่ครับตัวนี้มีขายครับ
ครับ นี่ เอ่อ
ก็เอามาเจาะ
ส่วนผักก็ จิ้มลงนี่
ผักผักต้องเอาไปก้าก่อนครับ
เอาไปก้าอ๋อไหนไหนไปดูไปไปดู
อ่าพอเป็นต้นแล้วก็เอามาลงตรงนี้ครับ
ไปดูผักที่ก้าไปดูผักที่ก้า
อันนี้ผักที่ที่ก้าขึ้นมา
อ๋อนี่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 
ครับตัวนี้มันมันโตเต็มวัย
โตแล้ว
มันเกินที่จะเอาไปลงแล้วครับ
อ๋อแสดงว่า อ๋อเกินแล้ว
อ่า ใช่
เราเราจะเอาใส่ในนี้อ๋อเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วก็ตัด
อ่า ใช่ครับมันตัดเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วครับแล้วก็แยกไปใส่ใน
ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ แล้วก็ยัดลงนี่
ครับถูกต้องครับ
อ๋อนี่นี่ นี่เป็นวิธีอันนี้ก็คือเอาเมล็ด
เอาเมล็ดใส่
เอาเมล็ดมามาวาง
ครับก็จะมีที่คีบ เมล็ดวาง
ก็ดูไม่ดูไม่ค่อยยากเนาะอาจารย์เนาะ
ดูไม่ค่อยยากแล้วก็ดูแลไม่ค่อยยากครับในส่วนนี้
ดูไม่ค่อยยาก ตัวนี้คือจุดสำคัญคืออะไรครับในกระบวนการทำผักไฮโดร
อ่าก็จุดสำคัญก็คือมันไม่ได้ใช้ดินครับ
ไม่ใช่ใช้ดิน
อ่าแล้วก็ไม่ได้รดน้ำทั้งวันเพราะว่ามีมีน้ำอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับดูแลแค่ด้านบนนานๆมาฉีด
ไม่ได้รดน้ำ ครับครับครับ
มาฉีดน้ำที่เป็นฝุ่นละอองใส่เพื่อไม่ให้ดินฝุ่นละอองที่อยู่ข้างนอกอะครับ
อืมอ๋อ
มันไปเกาะ
ไปเกาะใบเขาเหมือนไปล้างใบเขา
ใช่ ใช่ครับเราก็จะดูแลประมาณนี้
อ๋อ แล้วก็พวกน้ำพวกนี้
อันนี้เป็นเหมือนปุ๋ยเป็นเหมือนอาหารเขาครับ
เป็นเหมือนปุ๋ยเขา เป็นเหมือนอาหารเขาครับเป็น
ถูกต้องครับที่เอาผสมกับน้ำ
ก็เป็นสูตร
ครับเป็นสูตร
อืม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  โอ้โหน่าสนใจเนาะนะครับเป็นโครงการของคุณครูแล้วก็นักเรียนนักเรียนก็ถือโอกาสได้ทดลองทำเกษตรไปด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
มีทักษะไปด้วยสามารถเอาไปทำที่บ้านได้สมมติว่าบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยอยากกินผักไฮโดร ไปทำแค่นี้
ได้ครับได้ครับได้ครับเจาะเจาะอีกก็ได้
ใช่ไหม เด็ก เออเด็กๆก็เอาทักษะจากตรงนี้ไปทำกินอยู่ที่บ้าน มีอยู่ไม่กี่ไม่กี่คนก็เอาทำสักสองอัน ดูแลง่ายๆเนาะอาจารย์เนาะเออเนี่ยก็โดยการเอาการเรียนรู้จากตรงนี้แหละแล้วก็ไปทำอยู่ที่บ้านเรา
ครับ ก็ได้
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับสองสถานีแล้วเนาะต่อไปเป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
ต่อไปเป็นเป็ดไข่ครับ
เป็นเป็ดไข่นะครับเดี๋ยวตามไปชมนะครับ
ครับ
ครับและนี่ก็คือคืออะไรครับอาจารย์ครับ
อ่าโรงเรียนโรงเรือน
โรงเรือน
เลี้ยงเลี้ยงเป็ดไข่ครับอ่า
เลี้ยงเป็ดไข่ครับผมครับเดี๋ยวให้อาจารย์อดิศักดิ์พาไปชมเลยเนาะ
ตัวนี้นะครับ ได้ครับ
ครับเชิญเลยครับ
อ่าข้างในนี้เป็นจุดที่เป็ดเป็ดพักเป็ดนอน
เป็ดนอน
ใช่ครับเป็นโรงเรือนเอาฟางมาใส่ครับ
โอ้สะอาดสะอ้าน <laughs> เป็ด
อ่าก็จะมีกลิ่นกลิ่นเล็กๆครับ
ไม่ได้สกปรกนะนี่นี่ดูดูดู
ใช่ครับ เนี่ยครับ
ดูโรงเรือนเขา
ไม่เปียกครับเขาต้องอยู่แบบนี้
โอ้สะอาด อ๋อสุข
ไม่เปียก
สุขภาพเป็ดก็จะดีด้วยเนาะอาจารย์เนาะอืมสุขภาพเป็ดก็ดีด้วย
ใช่ครับ ฝั่งนี้ก็ก็เหมือนกันครับ
นี่นี่อ๋อ
ส่วนที่เขาไข่เดี๋ยวเขาก็จะไปทำรังไข่เอง
แยกอ๋อแยกส่วน อันนี้ถือว่าเป็นห้องนอนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นห้องนอนนะห้องนอนเป็ด
ห้องนอน
ไม่ได้สกปรกนะ
ครับ
เป็ดนี่เป็นเป็ดพันธุ์อะไรจ๊ะ
เป็นเป็ดพันไข่ครับ
เป็ดพันธุ์ไข่เนาะ
ใช่ครับเป็นเป็ดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็ดปากทุ่งปากทุ่งอะไรประมาณนี้กินแบบกลางทุ่งนา
เป็ดพันธุ์ไข่ อืมเป็ดเป็ดเป็ดไล่ทุ่งเป็นเป็ดไล่ทุ่ง
อ่าเป็ดไล่ทุ่งไล่ทุ่งถูกต้อง
อันนี้ก็คือ โรงนอนก็เรียกโรงนอนเป็ดวันนี้ท่านผู้ชมมาเห็นโรงนอนเป็ดแล้ว
ตรงนอน
<laughs> ต่อไปจะเป็น
อันนี้เป็นจุดให้ให้อาหารครับ
ให้อาหารอ๋อ
ครับให้อาหารครั้งเดียววันละสิบห้ากิโลครับ
นี่นี่นี่
ใช่ครับอันนี้เป็นหัวอาหาร
ที่บอกว่าหัวใจสำคัญของพวกเป็ดไข่ก็คืออาหารนี่
อาหารครับ
ครับซึ่งจะเป็นจะมีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับค่าใช้จ่าย
ก็ก็เห็นว่าทางโรงเรียนเองก็จะมีวิธีการที่จะช่วยลด
ใช่ครับ
ค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย
ก็คือแหนแดงอยู่ข้างนอก
มีแหนแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูแหนแดงกันแต่วันนี้ไปดูก่อนเป็ดเราไข่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ไข่แล้วครับ
วันนี้จะได้ชมไข่ไหม
วันนี้เก็บเก็บไปแล้วที่โรง
เก็บไปแล้วเอาไปดูตรงที่ไข่เขาก็ได้
ใช่ครับ ที่ไข่ครับ
เขาเขาไข่ตรงไหน
เขาไข่อยู่ในที่นอนใช่ครับ
ไข่ในโรงเรือนนี่อ๋อ
เขาทำที่ไข่
แสดงว่านี่คือเป็นบริเวณ
ครับเป็นบริเวณของเขาครับ
เป็นบริเวณของเขาเนาะ
ดูแลก็เข้านอนได้เลยครับ
ตรงไหนสำหรับเล่นน้ำ
อ่าเล่นน้ำทีทีแรกใช้ตรงนี้แต่ว่ามันแฉะมันสกปรกนะครับมันกลัวมันติดโรค
ครับครับ อ๋อ
ก็เลยปล่อยลงสระไป
อ๋อเขาจะมีสระส่วนตัว
ครับมีสระส่วนตัวลงเล่นอันนี้ปล่อยตอนเที่ยงครับ
<laughs> อ๋อ อันนี้ให้เขามาพักผ่อน
ใช่ครับ
อ๋อพักผ่อนเดินเดินเล่นอ๋อนี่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 
เดินเล่น นะครับ
มาดูสระส่วนตัว
อันนี้ใช้อุปกรณ์ที่มีเหลืออยู่นะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนี่
อ่าตัวนี้ส่วนตัวครับ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดูนี่ของจริงเลยนี่
ครับ
เอามาดูมาดู
อ่าลำบากนิดนึงนะครับ
นี่นี่นะครับสระว่ายน้ำเป็ดใครยังไม่เคยเห็นนะครับสุดยอด
เป็ดเหล่านี้ก็จะดูแลง่ายหน่อยเพราะว่าเขาไปเป็นกลุ่มครับ
อ๋อเนี่ยครับมาดูเป็ดว่ายน้ำ ไปเป็นกลุ่มเลยครับ
ครับ
ไปเป็นกลุ่มเลย ประมาณกี่ตัวครับอาจารย์
อันนี้หนึ่งร้อยตัวครับของโรงเรียนเราใช่แล้ว
หนึ่งร้อยตัว อัตราให้ไข่เท่าไหร่ครับร้อยตัวนี่
ตอนนี้ให้ไข่ต่อวันประมาณเกือบหกสิบแล้วครับหกสิบฟองต่อวัน
ต่อวัน เกือบหกสิบ เกือบหกสิบฟองนี่เห็นไหมครับ โอ้สุดยอด คือเราไม่ต้องปล่อยทั้งหมดก็ได้ให้เขาว่ายแค่นี้แหละ
ใช่ครับถ้าถ้าเราปล่อยบริเวณกว้างเกินไปเดี๋ยวมันจะลำบากตอนเรา
คุมเขา
คุมใช่ครับ
คุมเขาเข้ามาเนาะเอาแค่นี้ก็พอ
แล้วก็ สัตว์ที่ที่อยู่บริเวณรอบๆเดี๋ยวจะมาทำอันตรายให้
อ๋อ
โดยเฉพาะสุนัขอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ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 อืม โอ้โหนี่คือ ไข่ที่ได้ขายหรือว่าเอามาเป็นอาหารกลางวันให้เด็ก
อ่าขายด้วยครับกิโลละร้อยห้าสิบเออไม่
กิโลร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ครับถาดละ
ถาดละหนึ่งร้อยห้าสิบถาดหนึ่งก็สามสิบใบเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ถูกต้องครับ ครับถูกต้องแล้วครับ
ร้อยห้าสิบ
แต่ก่อนนี้ร้อยยี่สิบแต่ว่ามัน
ตกใบละใบละห้าบาทเนาะอาจารย์เนาะ
มันสู้อาหารไม่ได้ ใช่ครับ
สามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบใบละห้าบาท เราเป็ดเขาเรียกว่าเลี้ยงแบบเอ่ออินทรีย์ไหมอาจารย์หรือว่า เป็นไข่แบบปกติเรา
เลี้ยง เป็นไข่แบบปกติเลยครับ
ปกติทั่วไป
ใช่ครับ
อืมอืม เพราะถ้าไข่อินทรีย์ก็จะแพงหน่อยเนาะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
ครับครับครับโอเคครับวันนี้มาชม อ่าการเลี้ยงเป็ดไข่ของโรงเรียนด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับครับมีตรงไหนอีกครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวไปกระชังปลาฝั่งโน้น
ไปกระชังปลา
อ่าตอนก่อนไปกระชังปลาเดี๋ยวไปดู
แหนแหนแดงใช่ไหม
อ่า แหแดงใบไม้มันเยอะ
โอเคครับโอเคนะครับนี่ก็มาดูแหนแดงนะครับมาดูแหนแดง
ครับแหแดงครับ
เป็นเป็นวัตถุดิบในการมาช่วยเสริมอาหารใช่ไหมอาจารย์
อาหารครับอาหารเป็ดครับ
อาหารเป็ดเนาะ
ใช่ แหแดงก็ต้องเตรียมน้ำครับ
ครับ
เตรียมน้ำอ่ามีหน้าดินมีปุ๋ยคอก
อ๋อมีหน้าดิน
ครับ
อ๋อในนี้ต้องมีดินเดี๋ยวผมขอขออนุญาตล้วง
ใส่ลงใส่ลงไปมีดินมีปุ๋ยคอกครับ
ต้องต้องให้มีดิน
ใช่ครับ
อ๋อนี่อ๋อเป็นอาหารของเขา
ครับแหนแดงก็จะก็จะอยู่ใช่ครับขี้วัวขี้ควาย
ขี้วัว อ๋อขี้วัวอ๋ อ เอานะครับผมว่าพี่น้องก็จะได้รู้วิธีเลี้ยงแหนแดงด้วยเพราะบางคนก็เลี้ยงแหนแดงก็อาจจะเลี้ยงไม่เอ๊ะทำไมมันตายไม่เจริญเติบโตเนาะ
เป็นแหนแดง ครับ ครับ
แสดงว่ามันไม่มีอาหาร
ใช่
กิน
อันนี้ก็ยังไม่ไม่ค่อยให้เป็ดกินถ้าเป็ดกินต้องแดงแบบนี้ครับ
อ๋อ
อ่าต้องออกแดงๆในลักษณะแบบนี้ครับ
ตัวนี้เราเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ก่อน
ครับตัวนี้เลี้ยงไว้ก่อนครับเดี๋ยวเขาก็จะแดง
แต่ยังแต่ยังไม่ให้กิน
ใช่ครับ
ตัวที่ให้กินจะเป็นตัวนี้โอเคจานครับเชิญเลยฮะตรงนั้นเลย
ใช่ครับตัวนี้ครับก็จะ ก็จะออกแดงๆ
อ๋อ เหตุผลที่ทำไมต้องต้องรอให้แดงครับอาจารย์
อ่าเหมือนมันมันจะได้โตเต็มวัยประมาณนี้
หรือว่าอ๋อนี่คือแหนแดงที่เขาโตเต็มวัยแล้ว
อ่ามี ครับ แล้วก็มีรากเยอะ
มีรากเยอะแล้วโปรตีนก็อาจจะสูง
โปรตีนอาจจะสูงครับ
โปรตีนจะสูงอ๋อครับ
แล้วก็น้ำหนักก็จะก็จะเยอะนะครับที่จะเอาไปผสมอาหารให้กับเป็ด
อืม อ๋ออันนี้คือแหนแดงที่พร้อมจะเอาไปผสมอาหารเป็ดเพื่อไปลดต้นทุนตัวค่าอาหาร
ครับ
นะครับโปรตีนเขาสูงไอ้ตัวนี้ อ๋อ
อันนี้เอาไปเสริมครับ
ไปเสริม
ครับถูกต้องครับ
ยังไม่ใช่เป็นหลักเนาะอาจารย์เนาะ
ยังไม่ใช่เป็นหลักข้างข้างในก็มีเหมือนเดิม
ก็ สัดส่วนก็อาจจะแบบ
ครับ
หัวอาหารแล้วก็เอาแหนแดงไปผสม
อืม ใช่ครับ
ประมาณนี้ช่วย save จากปกติให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แหนแดงก็มาช่วยได้เยอะนะครับ
ต้อง
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าสุดยอด คุณพูดดีสักแน่นอน โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่เป็นอะไรครับ
อ่าบ่อเลี้ยงปลาครับ
เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ
เป็นกระชังปลา
เป็นกระชังปลาเนาะแหล่งโปรตีนอีกอันหนึ่งนะครับของกิจกรรมของโรงเรียน
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวรบกวนพาอาจารย์พาไปดูเลยครับ
ครับเดี๋ยวเชิญตรงนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นทางเดินลงไปนะครับ
อืม
ร่วมกันทำกับผอ.
โอ้ก็ทำ ดีเนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก่อนทำสองแผ่นเดี๋ยวกลัวเด็กอ่ามาให้อาหารแล้วเกิดอันตรายครับก็เลยมาเสริม
อืม อืม โอเค
ก็จะเป็นกระชัง สี่กระชังครับ
สี่กระชัง
ใช่ครับฝั่งนี้จะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกเพิ่งเพิ่งให้อาหารไปเมื่อเช้าไม่รู้ว่าเขาจะมากินไหม
ปลาดุก
นะครับอันนี้เป็นปลาดุก
อ่านี่ กระชังปลาดุก นะครับมีหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดสี่กระชัง
เป็นปลาดุก อันนี้เป็น ปลาตะเพียนครับ
อันนี้ปลาตะเพียน
ครับ
โอ้นี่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 เดี๋ยวดูดูดูปลาตะเพียน
ให้ให้อาหารกินเลยครับปลาตะเพียน
โอ้โห
ปลาตะเพียน
นี่
ตรงกลางนี้เป็นปลาตะเพียนทั้งสองบ่อเลยครับ
อ๋อนี่อันนี้ อืม อ่ะลูกขยับไปอีกก็ได้เออ
ขยับลงไปนี่เดี๋ยวแค่มันจะอันนั้นเด้อครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปลาตะเพียนเหมือนกันครับ ปลาตะเพียนนี่กินอาหารดีแต่กินอาหารไม่เยอะครับ
อ่าแต่ขึ้นมากินเนาะ
แต่ขึ้นมากินครับ
ขึ้นมากินปึ๊บขึ้นมา
ครับไม่ไม่เหมือนปลาดุกครับ
อ๋อ
ปลาดุกอยู่กินเช้ากินเย็นประมาณนี้แหละครับ
อืมอืมอืมอิ่มแล้วก็คือจบ
กินแล้วก็คือจบถ้าหัวอาหารมันลอยอยู่ก็
แล้วอันนี้บ่อสุดท้ายบ่อปลาปลาอะไรครับ
โอ้อันนี้มีปลาด้วยอันนี้เป็นปลานิลครับ
ปลานิลเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ปลานิลนี้ก็กินอาหารดีเหมือนกันครับ
ครับ
ปลานิลนี้เป็นปลานิลหมัน
ปลานิลหมัน
ตัวใหญ่แล้วใช่ครับ
อ๋อ
เริ่มตัวใหญ่
บ่อละประมาณกี่ตัวครับ
บ่อละประมาณปลานิลน่าจะหนึ่งพัน
หนึ่งพันตัว
ใช่
โอ้กระชังแค่นี้ได้พันตัว โอ้โหอันนี้ก็ประมาณพันเหมือนกัน
ประมาณพัน
แสดงว่ามีนี่มีปลาอยู่ประมาณสี่พันตัว
ประมาณนี้ครับ
สี่พันตัว
อ๋อ ให้อาหารไปแล้วตอนเช้า
ครับ เรากะเลี้ยงไปถึงประมาณสัก กี่เดือนอาจารย์
ก็ประมาณ
ถึงจะเหมาะ
สี่ห้าเดือน
สี่ถึงห้าเดือนเนาะ
ใช่
เพราะเราเลี้ยงแบบนี้เนาะ
ครับ
เราไม่ได้เลี้ยงปล่อยเนาะ
ครับเราไม่ได้เลี้ยงปล่อย
อืม
เดี๋ยวค่อยดูว่าตัวตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ
ก็ต้องเช็คเช็คเรื่อยๆเนาะว่า
ครับ
ขนาดไซส์ <coughs> เป็นยังไง
ครับ
ครับ
แล้วก็มีปลาด้านนอกด้วยครับ
ปลาอันนี้เป็นปลา
โอ้ อันนี้เป็นปลาที่
พวกปลาปลาธรรมชาติบ่อาจารย์
ที่หน่วยงานอบตเอามาปล่อยในแต่ละปี
อ๋อ
อ่า
คือไอ้พวกนี้อาจจะโตแล้ว
ใช่ครับ
โตแล้ว
อืมไม่เห็นขึ้นมากินเลย
อืมอ๋อนี่นี่อุ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมากินใช่ครับ
โอ้นี่ปลาปลาตะเพียนใช่ไหม
โอ้อันนี้ไม่ใช่ปลาตะเพียนครับเป็นเหมือนปลา
ปลาอะไร
ปลาจีนปลาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับ
เหรออู้
แต่ว่าตัวที่มันใหญ่ๆมันตัวขนาด
โอ้ตัวใหญ่นะ
ประมาณห้าหกโล
โอ้โหนี่ตัวเบ้อเริ่มเลย
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือบ่อใหญ่
อันนี้บ่อใหญ่
บ่อใหญ่เลย
ครับมี ปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็มีปลา
มีปลาหลากหลายเขาเรียกว่าปลาเบญจพรรณเนาะ
อ่า ใช่
ปลาเบญจพรรณปลาหลากหลายโอ้โห
เป็นหน่วยงานเอามาปล่อยให้
เป็นหน่วยงานเอามาปล่อยให้ก็ถือว่าสนับสนุนโครงการของโรงเรียน
ครับ
อืม นะครับโอ้ถือว่าดีมากเลยภาคีเครือข่ายที่มาสนับสนุนโครงการที่เล่ามาทั้งหมดนี่ครับอาจารย์มีหน่วยงานไหนบ้างครับเกี่ยวกับ
อ่าก็จะมี
ทั้งเห็ดทั้งเป็ดเนาะทั้ง แหนดงแหนแดงใช่ไหมครับฝรั่งกิมจูแล้วก็ปลาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
มีหน่วยงานไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
เริ่มจากหน่วยงานแรกก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนคือวัดวัดป่าดงใหญ่
อ๋อวัดป่าดงใหญ่บางอ้อ
ครับ ครับที่เป็นโครงการ
ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์
ครับ
ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาส
ครับ
อ๋อเป็นหัวเรือใหญ่
เป็นโครงการพระราชดำริเลยครับ
อ๋อนี่
จากนั้นก็เป็นชุมชนมาช่วยกันทำความสะอาดมาช่วยกันสร้างใช่ครับ
ชุมชน ตำบล ชีทวนเราเนาะ
อ่าใช่ครับท่านนายกกำนัน
อ๋อ ท่านนายก
อ่าผู้ใหญ่บ้าน
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านโอ้โห
ครับมาช่วย
นะครับเขาเรียกว่าพลังบวร
ใช่ครับพลัง
บ้านวัดโรงเรียน
ใช่
ชุมชนเอกชนเนาะ
ครับ
โอเคนะครับครับก็ภาคีเครือข่ายที่เข้ามาสนับสนุนนอกโรงเรียนก็มีเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นพลังบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนภาคเอกชนของเรานะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก
ครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะทางอาจารย์อดิศักดิ์เนาะที่สละเวลาไม่ได้เตรียมท่านเนาะก็ขอเวลาท่านนิดนึงว่าผมเห็นโครงการมันดีนะครับโครงการของโรงเรียนเนี่ยสามารถเป็นโครงการโรงเรียนต้นแบบได้
ครับ ครับ
อ่าผมเองก็ทำช่อง YouTube อยู่จะขออนุญาตอาจารย์เอาไปลงช่อง YouTube นะ
ยินดี
ให้เผยแพร่เกี่ยวกับกิจกรรมดีๆในด้านการเกษตรการประมงฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เอาไปเผยแพร่ให้ให้คนก็เข้ามาดู นะครับใครเอาสามารถไปปรับใช้ได้ก็เอาไปปรับใช้นะครับก็รอติดตามชมนะครับเนื้อหาสาระดีๆที่โรงเรียนบ้านชีทวนแห่งนี้
ครับ
นะครับโดยวันนี้ได้วิทยากรภาคสนามคุณครูอดิศักดิ์นะครับร่วมกับผู้การปรีชาวันนี้พาเยี่ยมชมโครงการนะครับของโรงเรียนบ้านชีทวนเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ ครับ